มาตราวัดแบบโบราณในคัมภีร์ จันทสุริยคติทีปนี ใช้ วัว เป็นเกณฑ์วัด ทุกท่านคงคุ้นเคยกับหน่วยความยาวหรือมาตราวัดแบบสากลอย่าง นิ้วฟุตและเมตรกันอยู่แล้วส่วนมาตราวัดแบบไทยมาตราวัดแบบโบราณอย่างศอกวาและอื่นๆปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่แต่แท้จริงแล้วยังมีหน่วยวัดอย่างไทยแบบอื่นๆซึ่งถูกบันทึกไว้โดยละเอียดในคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีตำราโบราณที่สืบย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง หน่วยวัดต่างๆที่กล่าวถึงในคัมภีร์นี้มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะมีการใช้ วัว เป็นเกณฑ์ในการวัดรวมถึงหน่วย ศอก ที่เราเคยได้ยินกันมานั้นก็มีประเภทแยกย่อยไปอีกโดยใช้มาตรฐานจากร่างกายของผู้ชายของแต่ละยุคสมัย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นิยดาเหล่าสุนทรผู้เขียนบทความมาตราวัดแบบโบราณซึ่งให้ความสนใจและศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังได้บอกเล่าที่มาของคัมภีร์เล่มนี้พร้อมอธิบายเกณฑ์การวัดแบบโบราณของไทยที่กล่าวไว้อย่างชัดเจนดังนี้ คัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีมีที่มาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระธรรมอุดมพระราชาคณะคอนิสสอนสังฆปรินายกาจารย์แห่งวัดบูรณาการแปลถวายเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก ภาพไม้บรรทัดประกอบบทความมาตราวัดแบบโบราณในคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนี คัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีเป็นงานนิพนธ์ภาษาบาลีของพระภิกษุซึ่งมีชื่อว่าอุดมมังคลาจารย์ซึ่งเป็นศิษย์ของพระอุทุมพรมหาเถระรายละเอียดเกี่ยวกับปีที่แต่งไม่ปรากฏแต่อาจสันนิษฐานได้ว่าคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีน่าจะแต่งก่อนคัมภีร์จักรวาลทีปนีของพระสิริมังคลาจารย์พระเถระที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งของอาณาจักรล้านนาเพราะพระสิริมังคลาจารย์ได้อ้างถึงคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีไว้ในงานนิพนธ์ของท่านหลายตอนในทำนองที่ไม่เห็นด้วยคัมภีร์จักรวาลทีปนีแต่งเมื่อพ.ศ. สองพันหกสิบสาม ดังนั้นคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีควรจะแต่งก่อนพ.ศ. สองพันหกสิบสาม แต่จะเป็นปีใดนั้นไม่สามารถกำหนดได้สถานที่แต่งอยู่ในรัฐตัมพระประเทศพม่า เนื้อเรื่องของคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีแบ่งได้เป็นหกหัวข้อหรือที่เรียกได้ว่ามาติกาได้แก่รัตนวินิจฉัยโยชนวินิจฉัยปเกียรณวินิจฉัยคติวินิจฉัยวิถีวินิจฉัยอายนวินิจฉัยอาโลกวินิจฉัยและอุปติวินิจฉัย มาติกาทั้งสามประเภทแรกมีความสำคัญในฐานะที่เป็นความรู้พื้นฐานในการศึกษาขนาด และสัณฐานของสรรพสิ่งในจักรวาล ซึ่งแต่ละชนิดมีขนาดต่างกันทั้งนี้ผู้สนใจจำต้องมีความรู้ในการใช้เครื่องวัดเหล่านี้ให้ถูกต้อง ส่วนมาติกาที่เหลือว่าด้วยวิถีโคจรของพระจันทร์และพระอาทิตย์อย่างละเอียดซึ่งไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงในที่นี้ มาตราวัดแบบโบราณในคัมภีร์ จันทสุริยคติทีปนี รัตตนวินิจฉัยว่าด้วยการกำหนดศอกโดยใช้ประมาณของบุรุษซึ่งแบ่งเป็น มหาถามบุรุษคือบุราณบุรุษที่มีกำลังมากในคัมภีร์จันทสุริยคติทีปนีไม่ได้แจ้งว่าบุรุษในสมัยใดจึงจัดให้เป็นมหาถามบุรุษ มัชฌิมบุรุษคือบุราณบุรุษที่มีกำลังปานกลางพิจารณาจากเนื้อความน่าจะหมายถึง บุคคลในสมัยพุทธกาล หินถามบุรุษคือบุรุษในสมัยปัจจุบัน หลังจากพุทธกาลที่มีกำลังน้อย โยชนวินิจฉัยว่าด้วยการกำหนดความยาวของโยชน์ซึ่งมีวิธีวัดดังนี้ หนึ่ง โยชน์ซึ่งวัดด้วยไม้เส้า ไม้ขนาดยาว มีความยาวได้ ยี่สิบเอ็ด ศอก สอง โยชน์หนึ่งมีความยาวเท่ากับชั่วแอกรถเรื่องนี้มีปรากฏในมหาชนกชาดก สาม โยชน์ซึ่งใช้อุสุภะเป็นเกณฑ์คำว่า อุสุภะ มีความหมายว่าโคดังนั้นความยาวของโยชน์ในข้อนี้จึงเกี่ยวข้องกับ โคเป็นสำคัญ สรีระอุสุภะกำหนดจากขนาดของโคอุสุภราช พาหนะของพระศิวะ ซึ่งเหยียดกายเต็มที่โดยวัดจากจะงอยปากจนสุดหางหากวัดด้วยศอกจะได้สามศอก พละอุสุตะกำหนดจากระยะทางที่เกิดจากการกระโดดเต็มแรงสุดของโคอุสุภราช ซึ่งวัดได้สิบสี่ศอก สระอุสุภะกำหนดวัดจากการบรรลือเสียง ร้อง ของโคอุสุภราชซึ่งสิ้นสุดในที่ใดก็นับเป็นความยาวของอุสุภะ ภาพ วัว สี่ โยชน์ซึ่งใช้โกสะเป็นเกณฑ์ ห้าร้อยชั่วธนูมีค่าเท่ากับหนึ่งโกสะ สี่โกสะมีค่าเท่ากับหนึ่งคาพยุต สี่คาพยุตมีค่าเท่ากับหนึ่งโยชน์ ห้า โยชน์ซึ่งใช้ไม้วัดที่มีความยาวเจ็ดศอกเป็นเกณฑ์ เจ็ดศอก x ยี่สิบครั้งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบศอก หนึ่งร้อยสี่สิบศอกมีค่าเท่ากับสามสิบห้าวา สามสิบห้าวามีค่าเท่ากับหนึ่งอุสุภะ แปดสิบอุสุภะมีค่าเท่ากับหนึ่งคาพยุต สี่คาพยุตมีค่าเท่ากับหนึ่งโยชน์ หก โยชน์ที่ใช้ไม้วัดที่มีความยาวสี่ศอกเป็นเกณฑ์ สี่ศอกคูณยี่สิบครั้งมีค่าเท่ากับยี่สิบวา ยี่สิบ วามีค่าเท่ากับหนึ่งอุสุภะ แปดสิบ อุสุภะมีค่าเท่ากับหนึ่งกาพยุต สี่คาพยุตมีค่าเท่ากับหนึ่งโยชน์ มาตราวัดเฉพาะข้อ ห้า และข้อ หก ดูน่าจะเกี่ยวข้องกับการคิดคำนวณของคนไทยมากกว่าข้ออื่นๆ